เจริญพรทุกท่าน 3-4 เดือนมาเจอกันครั้งหนึ่งก็พอดีพอดีนะ สมัยก่อนหลวงพ่อไปกราบครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ประมาณ3 เดือนครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งไปได้4 ครั้ง เป็นข้าราชการ ต้องรอวันหยุด ไปได้ช่วงมาฆะวิสาขะช่วงนี้เข้าพรรษา ก็ช่วงวันเฉลิม 3-4 เดือนนี่จะไปหาครูบาอาจารย์ ไปชาร์จพลัง คือเข้าใกล้ท่านใจเราก็จะตื่นตัวในการปฏิบัติ พอห่างๆมาบางทีก็เฉยเหมือนกัน อยู่กับโลกจะทำให้ต่อเนื่องตลอดเวลานะ มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน บางช่วงเราก็มีเรื่องวุ่นวายมากมายนะงานมากหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่หลวงพ่อไม่เคยทิ้งการปฏิบัติ แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่ละเดือนก็จะออกไปกราบ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ๆจะไปโคราชหลวงพ่อพุธอยู่โคราช แล้วก็วันอื่นๆก็จะคอยดู ครูบาอาจารย์มาเทศในกรุงเทพ ก็ไปฟัง เทศท่านนะ ไปได้เห็นท่านนะก็ใจมันก็มีกำลังขึ้นมา นึกดูสมัยก่อนท่านก็คงลำบากเหมือนกันเพราะท่านก็เคยเล่า แต่ละองค์นะล้มลุกคลุกคลานมาทุกองค์ ลำบากกว่าจะได้ธรรมะ นี่พอได้ธรรมะแล้วแต่ละองค์แต่ละองค์ท่านอยู่มาจนแก่จนเฒ่า ดูท่านมีความสุข มันไม่เหมือนคนทางโลก คนในโลกนะ แก่เฒ่าแล้วดูเฉาดูเหี่ยวแห้ง ไม่มีที่พึ่งที่อาศัยอะไรเงี้ยลำบาก ไม่มีความสุขไม่มีความอบอุ่น แต่ครูบาอาจารย์ท่านภาวนาของท่าน ดูท่านมีความสุขดูท่านมีความอบอุ่น ดูท่านมีความมั่นใจ อย่างชาวโลกนะดูแล้วไม่มีความมั่นใจเลยไม่มีความแน่นอน แต่ละคนก็จะกังวลว่า วันข้างหน้าจะเป็นยังไง ครูบาอาจารย์ท่านดูมีความสุขท่านอยู่กับปัจจุบันได้แล้ว แต่ก่อนที่ท่านจะมามีความสุขท่านก็ลำบากเหมือนพวกเรานี่แหละ กิเลสไม่เข้าใครออกใครหรอก เราต้องต่อสู้มาทุกองค์ทุกองค์ พอไปเห็นท่านเราก็ตั้งใจว่าเราต้องดีอย่างท่านให้ได้ ต้องมีความสุขอย่างท่านให้ได้ ทำไงจิตใจจะเหมือนท่าน ก็คอยดูท่านปฏิบัติยังไงท่านสอนอะไร แล้วก็เอามาทำแต่หลวงพ่อรู้จักเลือกครูบาอาจารย์นะ รู้จักเลือก เข้าไปหาแต่ละองค์แต่ละองค์ที่เข้าไปเรียนด้วยนะครูบาอาจารย์ดีๆทั้งนั้นเลย ไม่เฉพาะในสายวัดป่านอกสายวัดป่าก็เข้าไป อย่าง ครูบาพรหมจักรอะไรนะทางเหนือท่านก็เก่งเหมือนท่านท่านก็ดี แต่ว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะสอนลงที่เดียวกันหมดเลย ออกไปเจอท่านนะสอนลงมาให้เรามีสติ ให้เรารู้เนื้อรู้ตัว สอนให้เรารักษาศีลมีสติ ให้เจริญปัญญา พอถึงขั้นเจริญปัญญาเนี่ย ท่านจะสอนแต่ละคนแตกต่างกันไปเราก็คอยฟังเอา อย่างหลวงพ่อถ้าออกไป หาครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะสอนให้ดูจิต กี่องค์กี่องค์ก็สอนให้ดูจิตเหมือนกันหมดนะ กระทั่งบางองค์นะขึ้นชื่อลือชาว่า สอนให้พุทโธพิจารณากาย อย่างหลวงตามหาบัวนะให้พุทโธพิจารณากาย หลวงพ่อไปเรียนกับท่านนะท่านกลับบอกให้ดูจิตเอาแต่ท่านก็บอกว่าไม่ให้ทิ้งพุทโธ ว่าถ้าทิ้งพุทโธไปเดี๋ยวจิตมันไม่ถึงฐานมันดูจิตไม่ได้ นี่หลวงพ่อมาพุทโธพุทโธใจมันไม่ลง มันไม่ถนัดพุทโธ ก็กลับมารู้ลมหายใจจิตก็เข้าฐานเข้ามาที่เดียวกัน สุดท้ายก็มาเจริญปัญญาด้วยการดูจิตดูใจตัวเอง พวกเราภาวนานะเราอย่ามาตามหลวงพ่อ อย่างหลวงพ่อทำสมถะด้วยอานาปานสติ เจริญปัญญาเนี่ยโดยใช้จิตตานุปัสสนา พวกเราไม่จำเป็นต้องเหมือนหลวงพ่อสิ่งที่หลวงพ่อสอนให้นะคือหลักของการปฏิบัติ เราก็ต้องไปดูตัวเราเอง ว่าเราปฏิบัติ แบบไหนนะจิตสงบ เราปฏิบัติแบบไหนจะเกิดปัญญา แต่ละคนไม่เหมือนกันทางใครทางมัน เรียนแบบกันไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่หลวงพ่อไม่จัดคอร์สด้วยตัวเองเลยนะ อย่าพานั่งสมาธิพร้อมๆกันพาเดินจงกรมพร้อมกันเลย ทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน ทำไมไม่ทำเพราะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เคยทำ ท่านมีแต่สอนหลักของการปฏิบัติให้แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปท่านบอกโน่นโคนไม้นี่เรือนว่าง นี่ภูเขานี่ถ้ำแยกย้ายกันไป แยกย้ายแล้วก็ไปเร่งความเพียรของตัวเองแต่ละคนก็ดู ตัวเองว่าควรกับกรรมฐานอะไร อย่างหลวงพ่อทำอานาปานสติเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าลูกศิษย์ต้องทำอานาปานสติ บางคนไม่เหมาะกับอานาปานสติทำไม่ได้ คนไหนทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็แล้วไปมันก็ไม่แตกต่างกันนะให้ทำอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ขอเพียงให้จิตสงบให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาเท่านั้นเอง